เวลาที่เราเดินชมความงามตามวัด วัง หรือโบราณสถานต่างๆนะครับ เราก็มักจะแบบชื่นชม ลวดลายแกะสลักภาพวาดสวยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วิจิตรการตามากจริง
แต่เคยลองมองอีกมุมไหมครับว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเรากำลังอ่านอะไรบางอย่างอยู่ แบบว่าแผนผังอำนาจที่มันซ่อนอยู่ในความงามนั้นๆนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามันไปตรงกับประเด็นหลักๆ ในงานวิจัยของ Dr.Thanik ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ชื่องานวิจัยคือ Social Distance and Vietnamese Traditional Art Decoration ท่านศึกษาศิลปะในพวกพระราชวัง โบราณสถานที่เมืองเว ประเทศเวียดนาม
ครับผมที่เวเนี่ย
ใช่ค่ะ โดยใช้มุมมองที่เรียกว่า สัญญาวิทยาเชิงสังคม หรือ Social Semiotics นะคะ
สัญญวิทยาเชิงสังคม มันคืออะไรครับ พอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหม
ได้ค่ะ คือมันเป็นการศึกษาว่าพวกสัญลักษณ์ต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาษา ภาพ หรือแม้แต่วัตถุสิ่งของ มันสร้างความหมายขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็มันสะท้อนความสัมพันธ์เชิงอำนาจในสังคมเราได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ดูแค่ว่าสวยหรือไม่สวย แต่ดูว่ามันสื่ออะไรออกมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
งั้นแนวคิดหลักที่งานวิจัยนี้ใช้คือ ระยะห่างทางสังคมหรือ social distance ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าเขามองว่าศิลปะตกแต่งพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความงาม แต่เป็นเหมือนภาษาอย่างหนึ่ง ที่สื่อสารผ่านการจัดวางองค์ประกอบต่าง
แน่นอนเลยค่ะ คือเขามองว่ามันเป็นเหมือนภาษาภาพที่ใช้สื่อสารความสัมพันธ์ทางสังคมออกมา โดยอิงแนวคิดมาจากนักภาษาศาสตร์อย่างแฮร์ริเดย์หรือเครสกับแวนลิวินด้วยค่ะ
ๆ โอ้ น่าสนใจมากครับ แล้วพอจะมีตัวอย่างไหมครับว่าเขาวิเคราะห์ยังไงบ้าง
มีค่ะ ชัดเจนเลยอย่างเช่นลายมังกรที่เรารู้กันว่าเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิของกษัตริย์ใช่ไหมคะ
ครับ มังกรนี่คืออำนาจเลย
ใช่ค่ะ ในงานวิจัยก็จะชี้ว่าเรามักจะเห็นลายมังกรเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สูงสูงเด่นๆ
อ่าฮะ
ขนาดก็จะใหญ่ แล้วบ่อยครั้งเลยที่จะหันหน้าตรงมาหาเราเหมือนจ้องมองผู้ชมอะค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันสร้างความรู้สึกถึงพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ ความสูงศักดิ์แบบชัดเจนมาก
แล้วถ้าเทียบกับลายอื่นๆล่ะครับ อย่างลายปลา ลายดอกบัวอะไรแบบนี้มันต่างกันไหม
ต่างกันเยอะเลยค่ะ อย่างลายปลาหรือลายดอกบัวเนี่ยอาจจะสื่อถึงความเรียบง่าย ความอุดมสมบูรณ์ หรือถ้าในทางพุทธก็อาจจะหมายถึงนิพพาน การหลุดพ้นอะไรแบบนั้น
ครับ
ลายพวกนี้ก็มักจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงมา หรืออยู่ในพื้นที่ที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายกว่า ไม่ได้เน้นให้ดูเด่นหรือน่าเกรงขามเท่าลายมังกรนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ยังมีองค์ประกอบอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น การวางภาพเนี่ยให้อยู่ระดับสายตาพอดี หรือว่าอยู่สูงกว่าสายตาเรามาก ๆ ตำแหน่งบนผนัง หรือแม้แต่การใช้สีทองคำเปลว พวกนี้ก็เป็นภาษาหมดเลยค่ะ ที่กำลังบอกใบ้ถึงลำดับชั้นทางสังคมในยุคนั้น ๆ
ฟังดูแล้วประเด็นเรื่องความแนบเนียนนี่สำคัญมากเลยนะครับ คือเหมือนกับว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปชมเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังอ่านสารเกี่ยวกับความแตกต่างทางชนชั้นอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
หรือกำลังถูกบอกให้รู้สึกถึงตำแหน่งของตัวเองในโครงสร้างอำนาจนั้นๆ
ถูกต้องเลยค่ะ สัญญาพวกนี้มันทำงานแบบเงียบๆ เนียนๆ จนเรารับรู้แค่ว่า โอ้โห สวยจัง หรือดูขลังจังอะไรแบบนี้
โดยที่เราไม่ได้ฉุกคิดถึงความหมายเบื้องหลังเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งในมุมมองเชิงวิพากษ์เนี่ย ศิลปะตกแต่งพวกนี้ก็เลยไม่ใช่แค่ของสวยงามที่เป็นกลางๆแล้วล่ะค่ะ
แต่มันกำลังทำหน้าที่บางอย่าง
มันกำลังทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องมือทางอุดมการณ์อย่างหนึ่งเลยค่ะ คือช่วยทำให้โครงสร้างสังคมแบบลำดับชั้น หรือระบบศักดินาในอดีตเนี่ย มันดูเป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติ ดูชอบธรรมไปโดยปริยาย
อ๋อคือทำให้เรายอมรับมันไปเองผ่านความงาม
ใช่ค่ะ การผลิตซ้ำความสัมพันธ์เชิงอำนาจ มันเกิดขึ้นผ่านสุนทรียศาสตร์นี่แหละ โดยไม่จำเป็นต้องมีคำประกาศอะไรออกมาตรงๆเลย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า แม้กระทั่งความรู้สึกที่เรามีต่อศิลปะนั้นๆ เช่น ความยำเกรง ความชื่นชม หรืออาจจะรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยลงเมื่อไปยืนอยู่หน้าสิ่งก่อสร้างใหญ่ ๆ หรือศิลปะที่ดูอลังการ
อืม
ความรู้สึกพวกนี้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซะทีเดียว แต่เป็นสิ่งที่ถูกชี้นำโดยระบบสัญลักษณ์พวกนี้
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ คือสัญญาวิทยาเชิงสังคมมองว่าอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ หลาย ๆ ครั้งมันเป็นสิ่งที่ถูกประกอบสร้างขึ้นมาผ่านวัฒนธรรม ผ่านการรับรู้ที่เราถูกปลูกฝังมานะคะ
โหลึกซึ้งนะครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่า เป้าหมายของงานวิจัยแนวนี้เนี่ยไม่ใช่การไปด้อยค่าความงามของศิลปะ หรือบอกให้เราเลิกชื่นชมคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะ
ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นการชวนให้เรามองทะลุความงามนั้นเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
เพื่อให้เห็นกลไกทางสังคม กลไกอำนาจที่มันทำงานอยู่เบื้องหลัง ว่าไอ้ความงามที่เรากำลังดื่มด่ำอยู่นั้นน่ะมันอาจจะกำลังกล่อมเกลาให้เรายอมรับระเบียบสังคมบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เป็นการกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามเชิงวิพากษ์มากขึ้น
ค่ะ ผมดังนั้นนะคะ ครั้งต่อไปถ้าเรามีโอกาสไปเยี่ยมชมสถานที่เหล่านี้อีก ลองสังเกตดูแล้วก็ถามตัวเองเล่นๆก็ได้ค่ะว่า สิ่งที่เรากำลังมองอยู่นั้นน่ะ เราเห็นแค่ลวดลายสวยๆ หรือเรากำลังเห็นอำนาจที่มันแฝงตัวอยู่กันแน่
อืม น่าคิดครับ
แล้วความรู้สึกทึ่งความชื่นชมที่เรามีเนี่ย มันเป็นของเราเองจริง ๆ หรือเป็นสิ่งที่เราถูกสอนให้รู้สึกผ่านภาษาภาพเหล่านี้กันแน่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อได้ดีมากเลยครับ ผมขอปิดท้ายด้วยข้อความหนึ่งที่รู้สึกว่ามันสะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีนะครับ คือ อำนาจที่แท้จริงของอุดมการณ์ก็คือการที่มันทำงาน โดยที่เรามองไม่เห็น หรือไม่รู้ตัวว่ากำลังเชื่อฟังมันอยู่
โห คมมากค่ะ
ครับ ก็อยากชวนให้ลองนำมุมมองนี้ไปลองสำรวจความงามต่างๆ รอบตัวเรากันดูนะครับ ว่าอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างที่เรายังไม่เคยสังเกตเห็นเลยก็ได้ครับ